คลิปก่อนนะครับก็จัดเป็น Auto Four ตัวแรกไปราคาเบาๆนะครับขยับมาดูที่รุ่น 2 กันบ้างนะครับขยับมาดูที่รุ่น 2 กันบ้างที่เป็นหน้ายักษ์นะครับไฟหยักหน้ายักษ์ที่เป็นแอร์ลาวแล้วนะครับเพิ่ม option เพิ่มความสะดวกสบายเข้ามาในงบ 300,000 กว่าบาทได้รถครอบครัวคันใหญ่ไปกันได้หลายคน นะ สดซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมด สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีรีวิวกันรัวๆนะครับส่งท้ายปีกันหน่อยสำหรับคนที่อยากจะได้ Fortuner ราคาย่อมเยาคลิปก่อนนะครับก็จัดเป็น Auto Four ตัวแรกไปราคาเบาๆนะครับขยับมาดูที่รุ่น 2 กันบ้างนะครับขยับมาดูที่รุ่น 2 กันบ้างที่เป็นหน้ายักษ์นะครับไฟหยักหน้ายักษ์ที่เป็นแอร์ลาวแล้วนะครับเพิ่ม option เพิ่มความสะดวกสบายเข้ามาวันนี้อยู่กับ Fortuner 2.7 นะครับ 2.7 ขับ 2 นะตัวนี้เป็นขับ 2 รถปี 2551 หรือว่าคศ 2008 เป็นสีดำเก็บงานมาให้ เรียบร้อยนะครับงานสีไฟหน้านะครับเรียบร้อยหมดนะครับเป็นสีดำขับ 2 สวยๆเดิมๆเหมือนกันสวยๆเดิมๆคือไม่ดมแก๊สนะครับไม่ดมแก๊สเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่อง นะให้ดูห้องเครื่องนิดนึง นะครับเป็นรถปี 51 นะปี 2008 เครื่อง 2.7 VVTi 160 ม้านะครับ160 ม้า 4 สูบ 160 ม้าสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงเครื่อง นิ่มๆนิ่มๆนะครับนิ่มๆไม่ดมแก๊สนะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเดินเรียบปกตินะครับ เพราะว่าช่วงนี้เองก็เพิ่มความหลากหลายนะครับในการที่จะเอาทั้งตัวดีเซลและก็ตัวเบนซินมารีวิว นะครับบางคนก็เป็นทางเลือก ในยุคน้ำมันแพงอาจจะต้องกลับมาซื้อรถที่เป็นเครื่องยนต์เพียวๆเดิมๆไปติดแก๊สก็มีเพราะว่าน้ำมันเบนซินนะครับหรือว่าแก๊สโซฮอล์95เนี่ยสวิงนะครับ35 หรือ 40 บาทถือว่า เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ3ลิตร100นะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งแต่ถ้าใครขับเดิมๆก็ชิวๆไปเพราะว่าราคาตอนนี้สามารถเข้าถึงจับต้องได้หมดนะครับสามารถเข้าถึงจับต้องได้หมด เพราะว่าอย่างตัว Fortuner โฉมแรกก็ 200,000 กว่าบาทอันนี้ Fortuner โฉมที่ 2ผมทำราคาอยู่ที่ 349,000 บาท นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับหรือว่าจะซื้อสดมีรถมาเทิร์นก็ได้ 349,000 บาทได้ Fortuner ไปขับเท่ๆไฟหยัก นะครับไฟหยักหน้ายักษ์นะเก็บงานมาให้สวยๆแจ่มๆไฟหน้าชอบเหลืองอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เปลี่ยนให้ใหม่ นะ ยางมิชลินนะครับยางมิชลินยางดีดอกเต็มนะครับแม็กยางตรงรุ่นขอบ 17นะครับขอบ 17ภายในก็เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับเป็น เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าเก็บงานมาให้เรียบร้อยสวยดูดีมากนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรุ่นนี้ทัก10 กว่าปีก็ เบาะมันก็จะชอบมีตำหนิแต่ว่าคันนี้เก็บงานมาให้เรียบร้อยนะครับจอ Android Air Digital นะครับเกียร์อัตโนมัติ นะครับเกียร์อัตโนมัติ4 สปีด สวยๆแจ่มๆได้ Fortuner ไฟหยักในราคา 300,000 กลางนะครับในราคา 300,000 กลาง นะสนใจชอบเล่นหาอยากจะได้ไฟอยากไปแต่งหล่อๆขับหล่อๆก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ตอนนี้ราคาเข้าถึงจับต้องได้แล้วถ้าซื้อผ่อนก็งวดไม่แพงนะครับ 6-7 พันสบายๆนะครับสบายๆเพราะว่าปี 2008 2009 เนี่ยยังสามารถจัดเข้าไฟแนนซ์ได้ปกตินะครับเหมือนที่ผมบอกไปคันนี้ภายในเก็บงานมาให้ใหม่หมด นะครับเรียกได้ว่าหุ้มเก็บหนังเบาะหนังมาให้ใหม่หมดทั้งแผงประตูทั้งตัวเบาะ นะครับสวยงามลงตัว ในงบประหยัดนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวแรกนะครับตัวแรกที่เป็นแอร์ราวแล้วนะครับเป็นแอร์3ตอนนะครับหน้ากลางแล้วก็หลังไม่ร้อนแล้วนะครับพูดง่ายคือไม่ร้อนแล้วได้ตัวนี้ไปนี่ แล้วก็ได้สีดำที่เก็บงานมาให้พร้อมใช้เท่ๆสวยๆจบๆนะครับใช่ไหม สวยงามนะครับ Fortuner 2.7 นะครับ นี่ หน้าหลังสวยเดิมนะครับตัวนี้มีพรมกระดุมเข้ารูปให้ด้วยเห็นไหมก็จะเป็นตัวแรกที่ได้มาเลยก็คือ โฉมปี 2008 นะครับเป็นการ ได้มาครั้งแรกของ Toyota Fortuner หลังจากที่รุ่นแรกนะครับรวมทั้งอะไรนะ Fortuner โฉมแรกแล้วก็ Toyota Wish เนี่ยก็จะโดน complain นะครับในเรื่องของว่าแอร์มันเย็นไม่ทั่วคันโฉมที่ 2 มาก็เลยมีการปรับเปลี่ยน ใส่ แอร์หลังคาหรือว่าแอร์ราวมาให้ นะครับ 349,000 บาทได้ Fortuner สีดำนะครับได้ Fortuner สีดำสวยๆ นะครับไปขับใช้งานก่อนปีใหม่หรือว่าถ้าไม่ทันหลังปีใหม่ก็เปิดทำการเร็วปีนี้เปิดตั้งแต่วันที่2นะครับเปิดตั้งแต่วันที่2เนี่ยเห็นไหม ในงบ 300,000 กว่าบาทได้รถครอบครัวคันใหญ่ไปกันได้หลายคน นะ สดซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะครับซื้อสดซื้อผ่อนได้หมด สุดคุ้มนะครับเพราะว่าเก็บงานมาให้ใหม่หมดนะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่าง ยางสมบูรณ์ภายในเรียบร้อย นะถ้าไปเก็บแบบถ้าขายตามสภาพนี่ก็เก็บเยอะนะครับเก็บเยอะเพราะรุ่นนี้มันเก่าแล้วไงเก่าแล้วแต่ด้วยความที่เราทำรถ Fortuner อยู่แล้ว เราทำเสร็จทรงดีมีเสน่ห์ ในราคาที่สามารถเป็นเจ้าของได้สนใจอยากจะได้ Fortuner โฉมไหนตอนนี้มีทุกโฉม ตอนนี้มีทุกโฉมทุกรุ่นย่อยนะครับยกเว้นแค่ GR Sport ที่ออกมาใหม่นะครับยังไม่มีมือ2มาขายนะที่ร้านผมนะครับตั้งแต่โฉมแรกเลยปี 05 จนถึงปี 2022 มีครบหมดสนใจ Fortuner ปรึกษาก่อนได้นะครับปรึกษาก่อนได้อย่าเพิ่งว่าซื้อเลยปรึกษาก่อนได้ว่ารุ่นนี้ควรเล่นไหมราคาเท่าไหร่นะครับเหมาะสมอยู่เท่าไหร่สายตรงส.ศักดาที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 Fortuner ปี 51 ปี 2008 349,000 บาท สวัสดีครับ